โพปฐมวาสค่ะ สงขลาบ้านหญิงก็มีวัดโพด้วยนะคะ มาใส่บาตรวันจันทร์ค่ะ มีเต้าคั่ว ก็มีเต้าหู้พะโล้ ข้าวเปล่า ผัดเผ็ดไก่มะเขือถั่วฝักยาวกล้วยไข่บดชี ก็มีน้ำเขียวพี่บิ๊กเซเว่นค่ะ มีเลตตาซอยน้ำตาลน้อยกว่านะคะเซเว่นค่ะ แล้วก็มีต้ม แล้วก็มี ขนมปังไส้ไก่หยองน้ำพริกเผากุ้งค่ะ แล้วก็มีข้าวหมาก แต่เป็นข้าวกล้องนะคะ ก็มีขนมกอแล่อันนี้แม่ชอบมาก ก็มี ขนมสอดไส้ถ้าสงขลาเขาเรียกขนมค่อมค่ะเพื่อนๆ น้ำเปล่า ฮานามิรวยเพื่อน ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไปใส่บาตรไปเลยค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะหญิงไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ นี่หญิงก็มาเดินขึ้นออกกำลังกายขึ้นเขาน้อยสงขลาบ้านหญิงโอ้ยหญิงมีความสุขนะคะเพื่อนๆ ทางเดินขึ้นเนี่ยโอ้เป็นสวนนะคะ สวนเสรี แล้วก็ทางซ้ายเป็นสวนญี่ปุ่นค่ะ ทางเดินขึ้นเขาหญิงเนี่ยโหยสวย มีความสุขค่ะ เดินผ่านสิ่งสวยๆงามๆค่ะ เดินผ่านสวนหย่อม เดินขึ้นเขาเดินออกกำลังกายอย่างมีความสุขค่ะ เดินผ่านสวนหย่อม แล้วนะคะมาเจอเพื่อนคนงามค่ะ เดินเขา <laughs> หุ่นดีนะเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยนะบอกให้หญิงเนี่ย ลดความอ้วนตะกิด <laughs> ให้หญิงงั้นมาเดินเขาบ่อยๆจะได้สุขภาพดี เหมือนเขาวันเลย <laughs> เนี่ยที่เอาอาหารมาให้ลิงทุกวัน หญิงก็เรียนแบบเขาเนี่ยแหละ <laughs> ดูตา มีอิดก็ให้อิดมีมากก็ให้มาก <laughs> เพื่อนสมัยประถมนะคะเนี่ย ดูยังสวยอยู่เลย แต่ดูหญิงตา
เอาไปเดิน
<laughs> ไปโชคดีเพื่อน สบายใจจัง อากาศก็ดี สงขลาบ้านหญิง มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย สถานีรถไฟสงขลาเก่าค่ะเพื่อนๆแต่เขามาปรับปรุงบูรณะขึ้นมาใหม่ สวยงาม สถานีรถไฟของสงขลานะคะ สงขลาก็เคยมีสถานีรถไฟนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนน่ะ สมัยเด็กๆอะค่ะเพื่อนๆ ตาหญิงก็ชอบมากินน้ำชาที่สถานีรถไฟเนี่ยค่ะหญิงจูงตา มากิน น้ำชา ที่สถานีรถไฟ หญิงมาซื้อมะระขี้นกที่ตลาดรถไฟ นี่เป็นสถานีรถไฟสงขลาบ้านหญิงค่ะ เขาก็มีตลาดอยู่หน้าสถานีนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเป็นสถานีเก่าสถานีโบราณแต่เขาปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะคะ หญิงมาซื้อมะระขี้นก เนี่ยค่ะ ไปกรุงเทพสองที่ <laughs> ไปกรุงเทพสองที่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สถานีรถไฟสงขลาบ้านหญิง ตอนเด็กๆเนื้อพาตามากินน้ำชาที่นี่ค่ะ ตาก็จะมาเจอเพื่อนเขากินน้ำชาด้วยกันคุยการเมืองกัน แล้วก็เล่นหมากรุก <laughs> เนี่ยค่ะ สถานีรถไฟ สงขลาบ้านหญิง สถานีรถไฟเก่าสงขลาบ้านหญิงแต่เขาปรับปรุงขึ้นมาสวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆ เด็กๆไอ้หญิงก็พาตามากินน้ำชาที่นี่ค่ะ เช้าจูงมา จูงมากินน้ำชาที่สถานีรถไฟเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย กินน้ำชาร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ น้ำชา ที่สถานีรถไฟเนี่ยค่ะเพื่อนๆ บ้านหญิง สถานีหรือตลาดรถไฟค่ะเพื่อนๆแล้วจะอยู่หน้าสถานีรถไฟเก่า ก็คือรถไฟสถานีรถไฟสงขลาเนี่ยแหละค่ะหญิงมาซื้อมะระขี้นกค่ะเพื่อนๆ หญิงจะมาซื้อมะระขี้นกที่นี่ ตลาดสถานีรถไฟเก่าค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมะระขี้นกเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขามาจากสวนเลยสดๆ เนี่ย ฮะ เอา ตรงนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ของสงขลาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ของก็ถูกด้วยของไม่แพงค่ะเพื่อนๆตลาดสถานี แบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ เขามาจากบ้านๆไม่แพงอะ ของถูกๆ ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะและหญิงก็ไปเดินเขามาแล้วด้วยค่ะตอนนี้หญิงก็กำลังจะกลับบ้านนะคะหญิงก็มาแวะตลาดสถานีค่ะตลาดสถานีรถไฟค่ะตรงนี้ค่ะเป็นสถานีรถไฟของสงขลาบ้านหญิงสถานีเก่าค่ะ เขาก็ปรับปรุงขึ้นมาแต่ข้างหน้าสถานีจะมีตลาดค่ะเพื่อนๆเขาเรียกว่าตลาดรถไฟค่ะหรือไม่ก็ตลาดสถานีค่ะหญิงมาแวะตลาดสถานีเพื่อที่จะซื้อมะระขี้นกนะคะเอาไปกินค่ะวันนี้หญิงก็จะมาซื้อมะระขี้นกที่ตลาดสถานีนี่แหละค่ะเพื่อนๆเพราะมันใกล้บ้านหญิงค่ะตลาดสถานีแล้วก็ของก็ถูกด้วย แล้วก็มาจากต่างถิ่น เนี่ยค่ะตลาดสถานีตอนเด็กๆหญิงจูงตา มากิน น้ำชาสถานีรถไฟเนี่ยค่ะเขามีขายน้ำชา แล้วก็คนแก่ๆเพื่อนๆคนแก่ๆก็จะมาเจอกันที่ร้านน้ำชาที่สถานีรถไฟเนี่ยค่ะเขาก็มานั่งเล่นหมากรุกกันบ้างมานั่งคุยเกี่ยวกับการเมืองกันบ้าง เนี่ยค่ะ สถานีรถไฟสงขลา บ้านหญิง สงขลาบ้านหญิงค่ะเพื่อนๆรถไฟ ตอนเด็กๆหญิงก็พาตานะคะมากินน้ำชาที่นี่ค่ะสถานีรถไฟสงขลา เนี่ยมากินน้ำชา แต่ก่อนเขามีร้านน้ำชาเนี่ยหญิงจูงตามา แล้วก็ตาเขาก็มานั่งมาเจอเพื่อนเขากินน้ำชา มาคุยการเมืองกันมาเล่นหมากรุกกันนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสถานีรถไฟสงขลา บ้านหญิง เนี่ยน้ำชาตรงเนี้ยแต่ก่อน สถานีรถไฟสงขลาบ้านหญิงค่ะเพื่อนๆ คิดถึงความหลัง คิดถึงวัยเด็กค่ะ ตอนเด็กๆอะหญิงพาตามาทุกเช้าอะค่ะจูงมา เนี่ยค่ะ สถานีรถไฟสงขลาบ้านหญิง หญิงจูงตามาเนี่ยเช้า จูงมา กินน้ำชาที่สถานีรถไฟเนี่ยค่ะหญิงก็ มาเที่ยวเก็บก้อนหินเก็บอะไรก้อนหินสวยๆแต่ก่อนนะ หญิงก็เป็นเด็กหญิงก็มาเก็บดอกไม้ ก้อนหินแต่ก่อนมีก้อนหินสวยๆอย่างเนี้ยไปเล่นหมากเก็บ เก็บก้อนหินไปเล่นหมากเก็บ ตอนเด็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะสถานีรถไฟสงขลาบ้านหญิง เขามาปรับปรุงเนี่ยตาหญิงมานั่งกินน้ำชาตรงเนี้ยค่ะ มาคุยกับเพื่อน คุยเรื่องการเมืองเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วก็มาเล่นหมากรุกกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆสงขลาบ้านหญิงมาเที่ยวกันสิคะ จะเข้าสู่มรดกโลกแล้วนะคะ มีอะไรที่เก่าๆ อนุรักษ์ไว้ยังเยอะค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ได้โดนกลืนหมดนะคะ มาสิคะ ไม่ต้องไปหรอกญี่ปุ่นน่ะ มาสงขลาบ้านหญิงนี้ <laughs> อยากดูอะไรเก่าๆโบราณโบราณมาดาสงขลาบ้านหญิงนี่ มาสิคะ <laughs> มาเที่ยว มาไม่ยากหรอกค่ะ